ในช่วงนั้นอายุในเกณฑ์ตีสิบตีปีได้ฟังเทศอาจารย์คนหนึ่งเป็นมหาปรเรลี่ยนห้าประโยคพระองค์นี้เคยติดตามอาตามาสมัยนั้นอาตามามีเลือสลาเรือถ่อเนี<ม>่ยเรือสลาเขาว่าต่อมาขายเรือสลาแล้วก็เลยมาซื้อเรือกลนไฟอันนี้ไม่ใช่พูดอวดดีนะพูดโม้พูดมากจะไปหาไวยนะ พูดกลมจริงสู่กันฟังซื้อเรือกลนไฟแล้วอาจารย์นก็ติดตามขึ้นร้องด้วยท่านก็พูดเรื่องกรรมาฐานให้ฟังแล้วก็สนทนากัน,บ,นบันนี้ตอนที่ไปสนทนากับท่านน่ะตั้งแต่หกโมงเช้าจนถึงหกโมงเย็นมีแม่ขาวมีพระหลายองค์ไปสนทนากันเรื่องธรรมะเพื่อนแม่ขาวกับพระด้วยกันไปฟังอาจจะมาสนทนากับพระองค์นี้ พระองค์นี้ก็พูดเรื่อยๆไปอาตมาก็รู้เนี่ยเรื่องกรรมฐา,านก็ต้องรู้ถามกันเลยถามเหมือนบางทีท่านก็แก้ไปอย่างนั้นตัวก็ถามรัดไปอย่างนั้นท่านก็ถามตัวเองมารัดเลยก็ต้องถามกันเรื่อยๆเป็นการาศึกษาสนทนาธรรมะพอเชี่ยงคือได้หายไปทั้งหมดเลยเนี่ยข,า,ขา,า,ยาก็หายไปหมดพระก็หายไปหมดสองคนบัดน,นี้เอาเอากันเลยบัดน,นี้สองคนใครมียังไงก็ถามกันเลย ถามกันจนถึกถึงหกโมงเสา้าท่านก็เลยพูดโอ้เรื่องธรรมะจะพูดกันให้มันจบมันสิ้นมันจบไปได้ถ้าอยากรู้ต้องปฏิบัติเอาเองท่านว่าอย่างนั้นโอ้การปฏิบัติเอาเองผมก็เคยปฏิบัติมาแล้วก็ฟังคำนี้มั่นใจไว้สองปีฟังอยู่อย่างนั้นนะแล้วกับวันนี้ก็พยายามทำมาอย่างนั้นนะบัดนี้เอ๊สองปีแล้วเราต้องควรศึกษาจริง ตอนนี้ก็เลยตัดสินใจเลยเราเกิดมานี่เพื่อทำไมเกิดมาแล้วขมทุกมันมนีมากขมสุขอยู่ที่ไหนคำว่าสวรรค์นิพพานนี่ตายแล้วจึงจะเอามันเป็นรูปร่างลักษณะอย่างไงอยากรู้แบบนี้กลัวน,ะกนรกนี่กลัวจริงๆอแต่มาไม่ไม่ทำผิดจริงๆนะข่าวนั้นกลัวนระกมาวิธีที่ไปศึกษากับ อาจารย์อาจารย์ก็เลยไม่อยู่ปีนั้นท่านก็เลยพอดีไปถึงท่านก็ไม่มีกุฏิไม่มีที่พักให้ก็ไปซืกก้อกรซสอปด้วยว่าทอมข้าวยุงข้าวเนะ่ยเคยรู้ไม่สุกเราเราข้าวเก่าเขาซื้อสามร้อยบาทไปจ้างคนยวนปลุกให้คนยวนเขาจะต้องปลุกให้พอดีปลุกกุฏิแล้วอาจารย์เขาเลยบอกว่าไม่ได้อยู่สอน จะไปหลวงพ่อบางจะจำพรรษาหลวงพ่อบางเออก็ดีเหมือนกันเรามาแล้วไม่มีใครสอนก็ดีก็มีหลวงพ่อวันทองสอนอยู่ที่นั้นอายุเจ็ดสิบกว่าปีหลวงพ่อวันทองโอ้ดีน้องตาก็ดีท่านก็สอนให้เดินจมกรมอย่างสูงสูงยกต้นเอยกต้นหนอยกหนอไปหนอลงหนอถูกหนอกดหนออย่สอนกันเรื่องนี้ สอนเรื่องนี้ก็ยังไม่ได้ทันลงมือทําเพียงเพียงฝึกหัดแต่นความจริงเราฝึกหัดมาแล้วแปดปีเรื่องนี้งฝึกหัดมาแล้วแปดปีท่านไม่รู้ว่าตัวเคยฝึกมาแล้วไหมท่านไม่ถามท่านเป็นหน้าที่อาจารยา์ท่านสอนไปเลยฝึกหัดกับท่านหลายวิธีท่านสอนเออก็ดีเหมือนกันแล้วก็เรียนกับท่านเรียนกับท่านแล้วบัดนี้ท่านมาให้ทําหายใจเข้าทาย หายใจออกตายภาวนาตายข่าวนั้นก่อนที่จะเข้ากรรมฐานต้องมีการขอกรรมฐานกรมมทานสุโบโสถศีลก็เลยไปขอกรรมฐานจากท่านเมื่อขอกรรมฐานได้ท่านก็นสอนอย่างนี้มาทําทําไปทํามามันง่วงนอนง่วงนอนก็นอนไปยังไงกันนี่มานอนหรือมาทําไมลยัง่ยมาเจริญกรรมฐานเอ๊ะมาเจริญกรรมฐานนอนทําไมอ่ะเนี่ยมันคิดให้ตัวมันเอง มันถามตัวเองลุกขึ้นมาพอได้ลุกขึ้นมากับปุ๊บปับ๊บเนี่ยขี้เกียจไปซะแล้วเราว่ามาจนตายแล้วนะตายตายเนี่ยมันเหนื่อยแล้วนอนไปอีกแล้วนอนเลยมันก็ถามตัวมันเองอีกแหละนอนทําไหมเพื่ออะไรมาทําะไมมาเจริญสติตัวเองเป็นบ้าไม่รู้เลยเรื่องนี้เรื่องขน,นบ้านมันทําอึดอัดใจจนนั่นโอ้โหนอนลงไปประมาณจากสองสามนาที ลุกขึ้นมามันทำตัวมันเองจากสองสามนาทีนอนลงไปมันเป็นอย่างนั้นเนี่ยอันนี้เรียกว่าคนบ้ายังไม่รู้จักบ้าเอย่งนัไนก็เลยตัดคือใจนอนเลยวันนั้นนอนเพอดีนอนลงไปประมาณจากสองชั่วโมงนอนหลับจริงๆหลับไม่ตื่นเลยสองชั่วโมงเนี่ยหลับลงไปเตื่นขึ้นมาแบบเนี่ยประมาณจากตีสามนี่แหละ มาแปลงฟันกับล่างหน้าดีๆแล้วก็เอาละแบบน,นี้ปฏิบัติมันลองดูนจกจะปฏิบัติยังไงไปสาตัวเองก็เรียนกับอาจารย์มาพอแล้วละแบบน,นียยย้ทำงานทำงานทำจังหวะซาสาเคลื่อนไหวไป,ไปมาซาสาเดินจมคมซาสาเอาอย่างนั้นนะจนสว่างขึ้นมาไม่รู้อะไรเลย ตอนกลางวันมานุ่งเสื้อแขนยาวเนี่ยขาวนั้นนุ่งกลางเกงขาสั้นทางกลางวันก็ต้องทำจริงจงมันร้อนก็ต้องทนเอาขันติขวมอดทนทันวะต้องอดทนสู้จิตใจแล้วก็ต้องสู้จริงๆอ่ะสู้เพื่อจะอยากรู้อยากเห็นอยากเข้าใจแต่วามจริงแล้วไม่อยากรู้ธรรมะดอกไม่รู้ธรรมะคืออะไร อยากได้มีอิทธิปฏิหาอยากอยากอยากหายตัวได้ไปบังคุมไหมแล้วไม่อยากให้คนเห็นมันเข้าใจอย่างนั้นแล้วก็อยากใต้ผิวน้ํานี้ได้ให้คนงึดอยากเหาะได้เนี่ยมันเข้าใจไปอย่างนั้นนึกว่าธรรมะเป็นอย่างนั้นจริงๆเพราะครูบาอาจารย์พูดให้ฟังพ่อแม่ปู่ย่าตายายพูดให้ฟังมันเข้าไปในมันสมองหรือดย่านี้ตกเย็นมันเนี่ยอาบน้ํามาแล้วกะ นุ่งกางเกงขายาวไปเนี่ยนุ่งเสื้อแขนยาวเอามึงละมันเนี่ยทำอยู่อย่างนั้นตลอดมาดึกนอนนอนแล้วแบบนี้เดินขึ้นมากับประมาณตีสองกว่ดีแล้วเอาทําจังหวะเดินจมคมเอียงซ้ายเอียงขวาทาจังหวะไปจากนั้นนะเอาแต่คิดได้เนี่ยก็ทําไปตะพึดตะพือไปนะเรียกว่าเราหาทางตกเข้ามาตอนนี้ก็เลยมานุ่งกางเกงขาสั้น ตอนเท่าตอนนันะเปลี่ยนฟุดแล้วข่าวนั้นไปปฏิบัติธรรมะจ้างเขาให้เขาซักเสื้อซักผ้าซักลีดให้อย่างนุง้งถ้าไม่รีดก,ก็ละอายเนี่ยมันเป็นคนพนยศอันนี้แหละเรียกว่ามีมานะมีทิฏฐิถือเนื้อถือตัวจ้างลูกจานแดงนี่แหละซักให้เขาเป็นหนุ่มเป็นสาวเพราะว่าจานแดงเนี่เป็นเพื่อนกัน แม่แกนเนี่ยเป็นคนทําอาหารให้กินเป็นยังไงก็เลยทํามาทํามาตอนตีห้าดูลายมือนี่ยังไม่ซัดดีมีแมงป่องตัวนึงตกใส่ขานั่งพระเทียบขามันหลุดเข้ามาเนี่ยแมงป่องตัวนึงตกใส่ขานี่เอ๊ะตามปกติมันต้องปัดทิ้งไวๆอันปัดที่ตกใส่ขาข้านั่งก็เลยไม่ปัดเลยพิจารณาเอ๊ะ ทำไมแมงแมงแมงงอดบ้านอาจจะมาเรียกแมงงอดเอ๊ะทำไมมันไม่กัดเราเนี่ยเข้าใจนเอ๊ะเราก็ทําไมจึงไม่ตีมันเป็นยังไงกันนเนี่ยก็เลยเข้าใจเรื่องรูปนามขึ้นมาข่าวนนเอ๊ะแมงงอดน่กว่าแมงงอดอาจจะไม่รู้บางคนแมงปองแมงปองนี่ทําไมมันไม่กัดเราโอ้แมงปองก็เป็นรูปเป็นนามเหมือนกันเอ๊ะขาเราก็เป็นรูปเป็นนามเหมือนกันเอ๊ะตัวเราก็เป็นรูปเป็นนามเหมือนกันทั้งตัวเลย แมงป่องก็เป็นรูปเป็นนามนํากันทั้งตัวเลยแมงแมงแมงป่องไม่ลูกอ่อนพอดีมันตกได่ขาลูกมันกระจายออกไปแม่มันมูบี่เจ้าตันนั้นเนี่ยนานพอสมควรก็เลยไปหาเอาไม้มาเตะขาเหล่าไม้ประมาณจากซอกนี่แหละเตะขาพอเนื้อมันไหวแมงป่องก็เลยไตเข้ามาจับไม้ทันทีพอดีมันจับต้นนั้นเออมันเราก็มือจับต้นนี้ พอดีมันใตมาส้นนี้เราก็กลับไปจับส้นนั้นไปวางมาคันแทนามีว่าคันนาวางไว้แล้วก็กลับคืนมามาเจริญสติตามเดิมแล้วก็มีควอยสองตัวอีกแล้วบัดนี้ยถึกใหญ่ๆนี่ต้นกันข้านั้นน่ะมันคาดไปซนกันอยู่ทุ่งนาแล้วเอาเบึ้งควยซนโอ้มันไม่รู้แม้มันเจ็บแทบจะตายแล้วนั่นเป็นอย่างไงตซนขัน,อน,นโอ้ เราพอชอบควยสนควยข่าวนั่นนะสอบดูควยสนควยบ้างมาดูตัวเราบ้างโอ้โหตายก็เลยรู้ลูกทมนามธรรมโอ้ธรรมะคือตัวเราจริงๆตัวเรานี่เองเป็นธรรมะเข้าใจโดยมีจริงๆเมื่อเข้าใจธรรมะเนี่ยโอ้เข้าใจลูกโ,โลกขึ้นมาโลกนันโลกโลกนี่มีสองแนวลกูกโลกนามโลกเนี่ยเข้าใจอย่างนั้นจริง เข้าใจจริงๆนะมันรู้แล้วไม่หลงไม่ลืมจริงๆโรคไม่มีสองอย่างโรคทั้งเนื้อนหนังเจ็บหัวปวดท้องต้องไปหาหมอที่โรงพยาบาลนะหมอตรวจเช็คดีๆแล้วให้ยากินก็หายโรคบางอย่างรักษาก็หายโรคบางอย่างรักษาก็ไม่หายโรคบางอย่างไม่รักษาก็หายเองโรคบางอย่างรักษาก็ไม่หายตายเลยกนนี้เข้าใจเพียงอย่างนั้น โลกทางจิตใจได้บ่เนี่ยโลกทางจิตใจพอใจไม่พอใจดีใจเสียโอ้อันนี้จิตยิญญานเป็นโลกจิตใจเป็นโลกต้องอาศัยการเจริญสตินี่เองรู้จักอันนี้แล้วก็พลิกมือขึ้นขั้วมือลงก็เลยรู้จักทุกขังอันนี้จังอนัตตารู้จริงๆิงน่เป็นอย่างไรในสมัยนั้นอาจารย์สอนว่าทุกขังอันนี้จังอนัตตานั้นผมงอกฟันหัก เนื้อหนังมันแห้งแห้วเขา้ามันย่นย่อก่อเป็นอนัตตาท่านบังคับบัญชาไม่ได้ท่านรู้อันนี้แล้วก็เลยรู้สมมุติพอดีรู้สมมุตินี่รู้จริงจรงรู้ให้ครบให้จบให้ทั่วโอ้บวชแล้วก็ศึกแม้เราเป็นเนนเนี่ยก็บวชแล้วก็ศึกมาเป็นโยมเป็นเสียงโอ้สมมุติจริงจริง บันนี้อายุ20ปีก็ไปบวชอีกแล้วโอ้มันสมมุติเอาอันนี้นี่มันเข้าใจอย่างน้้นโอ้ผีบัดน,นี้ผีก็สมมุติแต่มีจริงคนไม่มียานไม่รู้เคยได้ยินไหมพกท่ศานคนทําทั่วพูดชัวเขาว่าไอ้ผีถ้าเป็นผู้สายคนทําดีพูดดีเขาว่าเอ,อ้ยอิตานี่คือคือพระธรรมแต่มันคือมันไม่ได้เห็นตัวพระธรรมมันคือ แต่บุคคลที่ไม่มียานต้องคือเอาแต่เมื่อมียานโอธรรมะคือคนใจดีคนดีใจใจดีแบบน,นี้ก็เลยรู้จักเทวดาขึ้นมาโอเทวดานี่มันเป็นอย่างนี้คนใดมีหินโอตป,ปะโอเทวดามันเป็นอย่างนี้โอเราก็เป็นเทวดาได้แบบนี้เข้าใจว่าเป็นเทวดาได้ดจริงๆข่าวนั้นแต่ยังเป็นพระไม่ได้ เป็นมนุษย์ได้จริงๆข่าวนั้นน่ะเป็นได้จริงๆเมื่อเป็นเทวดาได้แล้วบัดนี้มองดูสภาพความเป็นอยู่เรื่องสมมติรู้จริงๆเป็นผู้ใหญ่บ้านกรำนั้นเป็นตำรวจทหารสมมุติทางนั้นตัวคนยังเหมือนเดิมแต่คนก็เลยไปหลงติดสมมุติลืมตัวไป็เปนอย่างนั้นติดยศติดลาบติดซื้อติดเสียงอะไรติดไปทุกสิ่งทุกอย่างทีเดียว ติดบุญติดศีลโอ้โหหลายเรื่องพอดีรู้อันนี้แล้วกัเลยรู้ศาสนาศาสนาแปลว่าคำสั่งสอนของท่านผู้รู้รู้จริงๆศาสนานี่คคำสั่งสอนสอนคนสอนเข้าหูคนโอ้ตัวคนทุกคนนี่ตีเป็นตัวศาสนาเขา้าใจ่ยังเอ๊ะคนไทยคนจีนคนฝรั่งเศสคนอังกฤษ คนอเมริกาคนคาเมนคนยวนคนลราเป็นตัวศาสนาทั้งนั้นโอ้ศาสนาจึงเป็นวคคาสั่งสอนของท่านผู้รูคนใดรู้เรื่องผีสอนให้เราไหว้ผีคนใดรู้เรื่องเทวดาสอนให้เราไหว้เทวดาคนใดมีความรู้เรื่องดูลึกดูยามเขาก็สอนให้เราดูลึกด,ดูยามเสียเราะขะด,ดะโศกอะไรแล้วเขาสอนกันเลย อ้ศาสนาแปลว่าคำสั่งสอนของท่านพุทธศาสนาบัดนี้ถามตัวเองพุทธะแปลผู้รู้โอ้ออะไรรู้ก็ตัวเคลื่อนตัวไหวนี่เองมันรู้พลิกมือขึ้นมันรู้ควรไม่รู้มันค่อยหายจางไปเนี่ยมันมาถามตัวเองควรไม่รู้ไปที่ไหนดีเอาพลิกมือดูที่พลิกมือขึ้นมันรู้ควมไม่รู้มันหายไปเองมันไม่มีตัวไม่มีตนควมรู้ก็ไม่มีตัวไม่มีตน โอ้มันเป็นวิธีบวกกับลกอันนี้เ,เข้าใจยังพอดีรู้อันนี้แล้วก็เลยรู้บาปรู้บุญบาปนี่อยู่ที่ไหนบาปคือมืดคือโง่คือไม่เข้าใจใครพูดอะไรก็เสือไปตะพตื้นตะพื้อันนั้นแบาปมากที่สุดบุญคืออะไรบุญคือการเจริญสติเขาเลยมีบุญขึ้นเลยบบดน,นี้บุญมีแล้วแบบน,นี้โอ้ บุญนี่ไม่ต้องไปซื้อกันก็นได้เนี่ยโอ้ยไม่ต้องซื้อใครอะบุญมันมีแล้วก็เลยรู้บุญบุญคือรู้คือสลาดคือแจ้งคือรู้ทุกสิ่งทุกอย่างเนี่ยครบท้วนที่ตรงนี้เลยภาคต้นที่สุดพอดีระยะนั้นสูบบุรีเนี่ยพูดแล้วพูดอีกติดบุรี่พอดีรู้มาเรื่องทุกเรื่องอย่างอะไรแล้วแล้วก็เลิกบุรีได้เลย มันเห็นทุกจริงๆเลิกได้จริงๆข่าวนั้นบุรีเอามันนี่มึงสูบบุรีดูที่มันมันฐานตัวเองสูบไม่ได้ทําไมจึงสูบไม่ได้เนี่ยเพราะไม่อนุญาตให้สูบไม่ได้เน,นี่ยอันนี้หมายถึงว่าสติสมาธิปัญญาบัรนบังคับตัวโทสะโมหะโลภได้เนี่ยมันเป็นอย่างไน,นตอนนั้นแหละวันเนี้ยเกิดกลมรู้ฟุงซ่านขึ้นมาทันที เดินจมกรมก็ไปแสดงให้ผีฟังแลยรู้ลแล้วผีกันรู้แล้วมันลืมอีกแล้วแบบน,นี้แตแสดงทำแบบนี้ให้ผีฟังแสดงทำแบบนี้ให้คนฟังแสดงทำแบบนี้ให้มนุษย์ฟังแสดงทำแบบนี้ให้เทวดาฟังเ่ยตัวเองเป็นบ้าไม่รู้เดินไปเดินมาเช่นตกเย็นตกเย็นก็ไปอาบน้ําอาบน้ํามาแล้วก็นนุ่งกางเกงถ่ายกางเกงนุ่งเสื้อเดินจมกลมก,กันอีกแล้ว ต้นนั้นเป็นทางนั้นเป็นต้นข่อยทางนี้เป็นต้นอะไรกันมลืนแต่เนี่ยต้นมะทานต้นพุทธานะ่ะม,มันรับตรงกัน<ม>ก็เดินไปเดินมาไม่เคยรู้ขมคิดตัวเองเลยคล้ายๆคือมีคนมาผักข้างนี่เนาะบุบมองไปเอ๊ะใครมาที่ตรงนี้มันไม่มีคนไม่รู้เลยไม่เห็นเอ๊ะมันเป็นอะไรเนาะอย่างเเลยเอ๊ะ เดินไปอีกไม่นานก็นเลยรู้คิดตึ้มมันคิดวูบขึ้นมาโอ้มันคิดแต่อย่างนี้ก็เลยรู้คมคิดคิดครั้งที่สามนี่รู้จริงจริงโอ้มันคิดโอ้มันคิดนี่ไม่มีตนไม่มีตัวโอ้แหมเราเคลื่อนไหวนี่มันเป็นรูปเรามองเห็นด้วยตาโอ้อันนี้คนอื่นยังมองเห็นได้แม้่คิดนี่คนอื่นมองไม่เห็นโอ้ แมวมันละเอียดที่สุดโอ้รู้ได้ก็ตัวเองก็เลยลูกผมคิดเดินไปเดินมากลับไปกลับมาอยู่ที่ตรงนั้นแหละไม่นานก็เลยรู้สมุฐานของผมคิดแน่นอนที่สุดบอกว่าคือแมวกับหนูนี่แหละพอเดคิดปุ๊บแมวจับปั๊บหยุดทันทีทีแรกเมื่อเป็นอารมณ์รู้เนี่ยเหมือนกับแมวตัวเล็ก หนูตัวโตๆมันออกมาแมวมันไม่เคยกลัวหนูพอดีหนูออกมาแมวไม่จับปุ๊บหนูมันก็วิ่งตายไปแมวมันก็ติดไปบัดตอนที่มัเห็นคักๆแล้วพอดีมันคิดปุ๊บแมวมันจับปั๊บย่างแรงแมวจับหนูมันซอกตายเลยพอเราให้ฟังเรื่องนี้กมันมันเป็นเรื่องที่มาเปรียบเทียบกันไปแมวนี่เป็นครูของเสือท่านว่าอย่างนั้น เือเกิดลูกมาต้องไปเอาแมวมาสอนแมวต้องกินเสือไม่ได้เลยนะัเพราะเป็นครูของเสือเสือกินสัตว์กินงวกินควายกินสัตว์ต่างๆมีเลือดแมวกินไม่มีเลือดกินหนูไม่มีเลือกก็เลยเข้าใจโอ้พอแล้วนี่ก็ไม่รู้ะแมวมันไม่เคยเอ,อหนูมันไม่เคยให้แมวจับพอดีแมวจับปุบหนูมันซอกตายมันตกใจโอ้พอดีซอกตายเลือดมันไม่วิ่งเลย